ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้ยามเย็น วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาครับมาชมสถานที่ครับที่สำคัญครับอีกจุดหนึ่งของเกาะเต่าครับ ที่ตั้งอยู่บนชายหาด หาดทรายลีครับ ครับ ก็เป็นอนุสาวรีย์ครับ ครับรัชกาลที่ 5ครับที่ตั้งอยู่ที่นี่ครับ ยังไงเดี๋ยวผมพาทุกคนไป ชมกันครับ นี่ครับก็ อนุสาวรีย์ครับร.5ครับรัชกาลที่ 5ก็จะตั้งอยู่ ตรง ศาลาอเนกประสงค์ครับ ตั้งอยู่ตรงข้ามศาลาอเนกประสงค์ครับ หาดทรายลีหมู่ 1ครับ ครับ นี่ครับ นี่ครับคือ อนุสาวรีย์ครับ รัชกาลที่ 5 คณะข้าราชการทหารเรือ และข้าราชการพลเรือนพร้อมประชาชนเกาะเต่า ครับ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมสร้างถวายเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2544 ครับ เราชมข้างในครับ ภายในก็ตั้งอยู่บน ริมชายหาด อันนี้ก็มีโขดหินสวยงามครับ ครับ อยู่บนชายหาดหาดทรายลี ครับ ที่ทุกคนมาก็จะต้องมากราบไหว้ครับ ครั้งหนึ่งที่ร.5เคยเสด็จ มาที่หาดชายลี ครับ ที่เกาะบุตรตำบลเกาะเต่าครับ ครับช่วงนี้ก็น้ำลดครับ เกาะเต่าน้ำลดก็ จะเห็นชายหาดสวยมากครับช่วงนี้ ชายหาดสวยมาก เต่า นี่ครับฝั่งนี้ก็โขดหิน ช่วงน้ำขึ้นนี่ก็คือนี่แหละครับ น้ำขึ้นเกือบขอบนี่เลย ก็ ลงไปไม่เดินไม่ได้เลยตรงนี้ เป็นอนุสาวรีย์ ตรงนี้ก็ เป็นสะพาน เดินข้ามไปได้ เดินเล่นได้ครับ หิน นี่ครับนี่ก็เป็นหินที่สลัก ร.5 น่าจะทรง มาที่นี่ ครับตรงนี้ก็เป็น ครับจุดพักผ่อนครับ มีศาลา พักผ่อนครับชาวบ้านอะไรก็ชอบมานั่ง ครับทำกิจกรรม พักผ่อนได้ครับนักท่องเที่ยวก็มาเล่นน้ำได้ ครับ ครับจุดนี้แหละที่ผมเคยมาวันนั้นมานั่งถ่าย วันนั้นน้ำขึ้นมาเกือบหินด้วยนะครับ เคยมานั่งถ่ายคลิปที่น้ำพริก พริกกันนะครับ ตรงนี้เลย นี่ก็ พาชมดูบรรยากาศรอบๆครับ หิน เจอ พาลงไปเดินชายหาดครับ เราจะพาเริ่ม ลงเดินดูชายหาดครับ นี่คือหาดทรายรีครับ โอ้ ชายหาดสวยมากครับ ครับ ช่วงนี้น้ำลด เลย ชายหาดสวยมากครับ เดินเล่นได้แบบ เนื้อทรายนวลละเอียด ครับเหมือนที่เคยครับ เคยรีวิวหลาย รอบแล้วครับว่า หาดทรายที่นี่ ขาวนวล นะครับ มีชิงช้าเยอะมาก นั่งเล่นได้ครับ ท่องเที่ยว หาดทรายลีนี่ก็เป็นหาดที่โอ้โหมีร้าน เหล้าร้านอาหารผับเยอะมากครับริม เนี้ย ขึ้นชื่อเลย เรื่องสถานบันเทิง ครับ ร้านอาหารสวยๆเยอะ ครับให้ดู ครับท่านใดมา ภาคใต้หรือมา ก็ไม่ควรพลาดนะครับเกาะเต่า อีกเกาะหนึ่งครับ ครับผม ครับคือยังไงตอนนี้ผมก็ตั้งใจที่จะครับ ทำงานที่ภาคใต้ครับแล้วก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่ภาคใต้ ยาวๆครับ เพราะตอนนี้ก็มีงานแล้วครับที่เดี๋ยวรอเริ่มงานรอจังหวะเริ่มครับ ยังไงก็ขอ ฝากเนื้อฝากตัวกับ ครับ พ่อแม่พี่น้องชาวภาคใต้ด้วยนะครับ ครับ ผมก็คงจะช่วงนี้ก็ขอฝากใช้ชีวิตอยู่ที่ภาคใต้ ก็ไม่รู้คงจะ ครับทำงานที่นี่เลยหาทำงานที่นี่แล้วก็ คงจะอยู่ที่นี่ครับ ยังไงก็ครับ ฝากด้วยนะครับแล้วก็ ครับพ่อแม่พี่น้องอะไรลุงป้าน้าอาคนไหนที่ มีลูกสาวก็อย่าลืม ติดต่อได้นะครับ <laughs> ครับพูดเล่นครับ ครับ นั่นแหละครับก็เดี๋ยวเรื่องงานเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังอีกทีนะครับว่างานอะไรครับตอนนี้ก็มีแล้วเดี๋ยว ก็พอมีงานครับมีงาน เป็นฟรีแลนซ์อะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นงานประจำอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมครับ ก็มีอยู่กำลังดูอยู่ครับ ช่วงนี้ก็ ครับ ก็สบายดีครับ สบายดีกับการใช้ชีวิตอยู่ภาคใต้ประมาณเกือบเดือนแล้ว ก็รู้สึกดีครับอบอุ่นดีครับ พี่น้องชาวใต้ก็ ครับน่ารักครับครับน่ารักเป็นกันเองครับอาหารการกินผมก็กินได้หมดครับทุกอย่าง ครับเพราะว่า ภาคใต้นี่ผมก็เคย ผมก็เคยมา มาบ่อยแล้วครับหลายรอบแล้วเมื่อก่อนก็มาทำงานก็มีมาช่วงมาเขียนแปดก็มีครับแล้วก็มานั้นขายน้ำพริก ครับช่วงนั้นก็เดินสายครับขายน้ำพริกก็มาอยู่เป็นโอ้โฮเป็นเกือบๆเดือนอะครึ่งเดือนก็มีครับ ก็ดีครับทุกครั้งที่มาก็ได้รับความ อบอุ่นครับน้ำพริกก็ขายดีภาคใต้เคยไปขายนครศรีธรรมราช พริกก็โอ้โฮขายดีขายหมดเลยครับที่งานเกษตรไร่ละ ครับ ที่อำเภอท่าศาลาครับก็ขายดีมาก ครับไปสงขลาอย่างเงี้ยไปภูเก็ตก็เคยไปก็ดีครับทุกอย่าง ก็ ประทับใจภาคใต้อยู่แล้วผมประทับใจภาคใต้มานานแล้วครับ ก็ช่วงนี้ก็ได้มาอยู่ยาวๆเดือนหนึ่งก็เหมือนเดิมครับ ก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมครับภาคใต้ ครับก็ ไงก็คงอาจจะ ลองใช้ชีวิตอยู่ที่ภาคใต้สัก ทำงานทำการที่นี่เลย ครับ ถ้ายังไงก็นั่นแหละครับ ครับยังไงก็ขอฝากพี่น้อง ชาวภาคใต้อีกครั้งครับครับ ใครชมคลิปนี้จบก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับคิดสิ่งใดขอสมปรารถนาทุกประการครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับครับสวัสดีครับ